จิตอย่างแรกที่คนมันอยากทำเวลาเขาอยากจะทำอะไรเขาอยากได้อะไรเขาก็ต้องคิดว่ากูจะไปทำยังไงดี
อืม
นะกูจะไปเหนื่อยยังไงดีจะไปสู้ไอ้คนละสมมติว่าคนอยากจะเปลี่ยนตัวเองเขาก็ต้องคิดก่อนนะกูต้องอดอาหารอะไรดีกูจะต้องแบบสู้พลังกายยังไงดีฉันจะต้องแบบว่า
อืม
เอาแต่เรื่องพลังกายเข้ามาเกี่ยวแต่เขาไม่เคยใช้พลังจิตไม่เคยใช้พลังใจเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับทุกคนเนี่ยผมเคยอธิบายอันนี้ไปแล้วนะ จำไว้นะนี่คือสไลด์ที่เจ๋งที่สุดที่ดีที่สุดถูกต้องที่สุดของจิตสำนึกจิตใต้สำนึกและจิตเหนือสำนึกจิตสำนึกอันกระจิ๋วเดียวที่เราคนตะกะเดียวทั้งหลายแหล่จะใช้กันนะแล้วที่คนประเภทที่ว่าถ้ากูไม่เห็นด้วยตาไม่ได้ยินด้วยหูไม่ได้ดมด้วยกลิ่นจมูกก็ไม่รู้ไม่เชื่อ พวกนี้ก็ไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่บอกเลยพวกนี้ไม่ก้าวหน้าเท่าไหร่มันไม่ใช่คุณไม่ใช่เอดิสันเลยคุณจะต้องเป็นเอดิสันคุณต้องแบบเป็นระดับสตีฟจ็อบส์พวกนั้นก็ไม่ได้ใช่เป็นเหนือคนธรรมดานะเขาแค่ใช้จิตสำนึก ใช้จิตในวิธีที่พิเศษเท่านั้นเองคุณไม่ต้องไปคิดว่าสตีฟจ็อบส์อะไรมันเขาเหนือคุณอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีสติปัญญาเท่ากันนั่นแหละเพียงแต่เขาเข้าถึงจิตมหาปัญญานะครับซึ่งผมจะสอนนี่อะจิตใต้สำนึกขึ้นไปหน่อยนึงคราวนี้มี power เยอะขึ้นเห็นไหม จิตใต้สำนึกมี power เยอะขึ้นนี่คือของคนหนึ่งคนนะ ต่อไปจิตเหนือสำนึกคราวนี้อันนี้คือรวมกับทุกคนละ
อืม
นี่คือเป็นของจักรวาลอยู่ทุกที่จิตเหนือสำนึกหรือมหาปัญญาเห็นไหมเป็นรูปกรวยใช่ไหมคนส่วนใหญ่ใช้กระจิ๋วเดียวอยู่แค่เนี้ย
ค่ะ
คราวนี้ไอ้ที่เด็ดดูภาพนี้ดูภาพนี้ ไอ้ที่เด็ดคือ อันนี้นะครับเป็นวิทยาศาสตร์แล้วนะ สมมุติอันนี้เป็นของคนคนเดียวถูกป่ะ นี่เมื่อกี้ที่เป็นกรวยที่ให้ของคนคนเดียวถูกป่ะ
ค่ะ
อันนี้ของคนที่สอง
อือหือ
ของคนที่สองคืออันนี้ อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางเห็นป่ะตอนนี้มี3คนพูดง่ายๆอันนี้3คน
ค่ะ
คุณเห็นไหมว่าเลเวลระดับของ subconscious จิตใต้สำนึก มันเชื่อมเห็นลูกศรชี้ไหมมันเชื่อมต่อกันหมดเลย
อืม
เก็ตไหม ไปดูอีกภาพหนึ่งดูอีกภาพหนึ่งคล้ายๆกันนี่คนนี้คนเดียวคืออันนี้เก็ตไหม คนอันเดียวนี้ไอ้จิตสำนึกก็อยู่ข้างใต้ดำๆเนี่ยคราวนี้คุณเห็นไหมว่ามันมีคลื่นที่ติดต่อกันพูดง่ายคือจิตสำนึก จิตใต้สำนึกเนี่ยทุกคนเชื่อมต่อกันหมดเลย นี่คือวิทยาศาสตร์ละ ทุกคนเชื่อมต่อกันหมดเลยในระดับของจิตใต้สำนึก
อืม
จิตใต้สำนึกคืออะไร เป็นความทรงจำของคุณทั้งหมดตั้งแต่เกิดมาของส่วนบุคคล ทั้งหมดทั้งมวล แล้วคุณเข้าถึงเขาได้พูดง่ายคุณสามารถสั่งใจคนได้ คุณสามารถเข้าไปก่อนเจอกันคุณสามารถที่จะไปเดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคที่เรียกว่าโมนะครับอยู่ในคอร์สเทคนิคโมแปลว่าคุณ
คอร์สไหนคะ
คอร์สสัมผัสที่ 7หมายความว่าลูกคนอะไรก็ตามที่รับโทรศัพท์ขึ้นมาจากคุณเนี่ย
สัมผัสที่7
รู้สึกดีกับคุณโดยไม่รู้ตัวถูกสั่งจิตมาเรียบร้อย คุณสามารถสั่งพลังจิตไปเนี่ยโมเนี่ยเป็นแบบ ไม่บอกในข้อแล้ว
เอ้ย
เราใส่เขาใส่พูดง่ายๆนึกภาพใส่แสงสีทองเข้าไปหาเขา
อืม
เข้าไปในโมอันนั้น โมตัวเขาอะพูดง่ายๆเป็นตุ๊กตาตัวเขาอะแล้วเมื่อไหร่ที่เขารับโทรศัพท์
อืม
จากคุณหรือติดต่อสื่อสารกับคุณ เขารู้สึกรักคุณทันที
โอ้โห
รู้สึกถูก อันนี้ไม่ใช่เรื่อง จริงๆเนี่ย พอศึกษานานๆมันไม่ใช่เรื่องว้าวแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
พวกคุณอาจจะฟังแล้วว้าวตอนนี้ผมบอกได้เลยนะพอไปนานๆคุณจะต้องเข้าใจนะว่า พลังไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้
อืม
99% ไม่ได้ใช้ไม่รู้เรื่องคิดว่ามันงมงายก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์
อืม
ทั้งๆที่เป็นเรื่องธรรมดาคุณสามารถรักษาตัวเองได้ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะที่จะให้หนึ่งพลังการตัดสินใจคุณสามารถหายป่วยได้ภายในวันเดียวนะถ้าคุณตัดสินใจผมเคยมาละบางคนเนี่ยเสพติดการป่วยนะเพราะอะไรรู้ป่ะมันมีข้อดีของการป่วยนะบางคนรู้สึก
อืม มันได้พักเหรอ
ไม่ใช่
คนสงสาร
ใช่
อ่า
มันได้ความสนใจจากคนมันได้ดูหนังมันได้ หนังในที่สุดกูได้ดูหนังอันนั้นก็อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่ทำให้คนป่วยนานได้ดูซีรีส์จนครบเลยใช่ไหม
<laughs> อืม เออซีรีส์ก็ติดด้วย
ใช่
งั้นป่วยบ่อยๆดีกว่าได้ดูซีรีส์
ใช่ไม่ต้องมาทำงานอะไรเงี้ย
อืม
โอเคทุกคนนะตัดสินใจ เวลาคุณตัดสินใจมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฟังดีๆนะ ไม่เคยมีใครอธิบายกับคุณแบบนี้เวลาคุณตัดสินใจเนี่ยจริงๆแล้วในเนื่องจากในโลกนี้มันมีแค่นาวไม่แค่ปัจจุบันมันไม่มีเวลาอื่นเลยมันมีแค่ปัจจุบันจริงๆมันไม่ได้เป็นการที่คุณเปลี่ยนหรอกมันเป็นคุณกระโดดไปอยู่ โลกอีกโลกหนึ่ง โลกคู่ขนาน เพราะมันมีโลกคู่ขนานไม่จำกัดอันนี้ควอนตัมฟิสิกส์พิสูจน์มาแล้วไม่มีข้อสงสัยนะ
อืม
คุณถ้าคุณยังไม่เคยได้ยินก็ได้ยินไปซะเพราะว่าอีกหน่อยมันจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาละ
อืม
แต่ว่าควอนตัมฟิสิกส์พิสูจน์มาเรียบร้อย โลกนี้มันมีโลกหลายเวอร์ชันคุณมีหลายเวอร์ชันมาก
มันเป็นหลายมิติที่ทับซ้อนกันอยู่
เวลา ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาคุณตัดสินใจปึ้ง
อืม
ว่าคุณจะเปลี่ยนเป็นคนนั้นมันเปลี่ยนทันทีคุณกระโดดไปอีกโลกหนึ่งทันที
อินมาก
แต่ที่มันรู้สึกว่าเหมือนไม่ใช่ตอนนี้คุณรู้ว่าทำไมมันไม่เปลี่ยนสักทีว่าเพราะคุณตัดสินใจแล้วก็เหมือนคล้ายๆเดิมเหมือนเดิมอ่ะเวลาคุณไม่เคยตัดสินใจพูดง่ายๆไม่เคยตัดสินใจเด็ดเดี่ยวโอเคป่ะไอ้คำว่าเด็ดเดี่ยวนี่สำคัญนะเพราะว่ามันยิ่งคุณมีพลังเซ็งพลังเซ็งมากเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งเด็ดเดี่ยวมากเท่านั้น
อืม อืม
พลังเซ็งมันคืออะไร กูไม่เอาแล้วชีวิตเก่าขอโทษที่ต้องตะโกน
อืม
มันได้อารมณ์เข้าใจป่ะมันพออารมณ์อย่างเงี้ยมันเป็นพลังงานที่ให้คุณกระโดดข้ามไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลย
อืม
เข้าใจป่ะมันเหมือนกับตอนที่คุณ อะไรอะพลังเปลี่ยนตัดสินใจ อะไรก็ตาม อย่างที่ผมตัดสินใจแล้วหายโรคมีคนเยอะแยะไม่ใช่ผมคนเดียวมีหลายคนที่แบบว่าตัดสินใจพอตัดสินใจแล้วไม่หายเลยเข้าใจไหมนั่นแหละเมื่อคุณตัดสินใจอะไรก็ตามนะคุณตัดสินใจบอกกูไม่เอาละชีวิตที่แม่งเหนื่อยขนาดเนี้ยคุณก็ทำได้คุณก็ไปชีวิตสบายๆได้คุณแค่ไม่ตัดสินใจเท่านั้นเองสำคัญนะคุณบอกได้เลยพลังงานที่จะเปลี่ยนทุกอย่างนะคือพลังงานตัดสินใจผมกล้าพูดคำนี้มันคือตัดสินใจเนี่ยใหม่ก็เป็นแบบนั้น
อืม confirm มาก
ใช่ป่ะ
confirm มาก
คนส่วนใหญ่ไม่เคยตัดสินใจมันโลเลคนส่วนใหญ่มันโลเลแล้วก็สองจิตสองใจ
อืม
จำไว้นะก็คือ คุณต้องตัดสินใจ เอาทั้งหมดเลย
อืม
เขาคราวนี้นะ คุณไม่ต้องสละอะไรทั้งสิ้น
อืม
คุณตัดสินใจกูจะเอาทั้งหมดกูจะเอาอิสรภาพกูจะสร้างตัวด้วยตัวเองกูจะสร้างตัวให้แม่งรวยกว่าพันล้านอีกพ่อกูมีพันล้านกูจะแซงหน้าพ่อกูโอเคป่ะ
อาจารย์เป็นคนให้เป้านี้มา
อันนี้ เห็นไหมใช่ไหม
ใช่
ทำไมไม่คิดแบบนี้อ่ะ
อาจารย์บอกว่าใหม่ก็คิดไปเลยดิรวยกว่าพ่อเฮ้ยเออเจ๋งว่ะมันก็หนุกหนุกดีอ่ะมันก็เร้าใจดี
ทำไมไม่เคยคิดแบบนี้ ทำไมผมต้องไปนั่งคิดว่าเนี่ยพี่คุณรู้นี่เป็นเหตุผลที่คุณมี mentor นะ mentor ระดับผมเนี่ยผมคิดผมมีไอเดียตลอดอะมัน
อืม
ไม่ตามก้นเขาทำไมอะ ทำไมไม่ตั้งเป้าใหญ่กว่านั้นอะ
อืม
Why not ว่าคนส่วนใหญ่มันก็คิดแค่นี้โอ้พ่อสร้างอาณาจักรมันนั้นใช้เวลาตั้งกี่ปี10 ปีอันนี้สมมติว่าคุณเป็น ไม่ต้องพูดถึงใหม่ก็ได้พูดถึงทั่วไปสมมติว่ามันต้องมีอย่างนี้เยอะมากอะที่พ่อพยายามยัดพ่อแม่พยายามยัดไอเดียของตัวเองให้ลูกอะลูกไปเรียนวิศวะนะลูกไปเรียนหมอมีกี่คนอะไรเนี้ยมีกี่คนนะต้องเรียนวิศวะเรียนหมอแล้วจบมาไม่ได้ใช้อะเขาจะทนทุกข์ทรมานเรียนมาจนจบแล้วกูก็ไม่ได้ใช้เลยแต่ว่าเนี่ย โอ้เรื่องนี้พูดแล้วก็คุณรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นศักยภาพคุณหายไปไอ้4 ปีที่คุณเรียนอะไรที่คุณไม่ชอบจำไว้นะมีกฎอีกอันนึงนะทุกคนจำไว้ กฎอีกอันนึงนะ ถ้าแม่งไม่ใช่ oh yes กูจะทำถ้าไม่ใช่ oh yes คือ no
<laughs>
เข้าใจป่ะถ้าสองจิตสองใจคือ no
อืม
เก็ตป่ะถ้าใครมาชวนไปงานแต่งงานสองจิตสองใจไม่อยากไป no แต่ถ้าเกิดแม่งฟังแล้วฟังอะไรก็ตามแล้วแม่ง oh yes ไป
แปลว่าถูกทางมาก
ใช่
ใช่เลยอืม
ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ใช่เลยไม่ต้องไป
อือหือ
จบโอเคป่ะเพราะฉะนั้นชีวิตคุณน่ะต่อไปนี้ต่อไปนะจักรวาลจะเริ่มนำทางคุณนี่วิธีการที่จักรวาลนำทางคุณจำไว้นะเขาคือความใช่เลยหมายความว่าคุณจะรู้สึกเหมือน ฝรั่งมันจะใช้คำนี้ไงฝรั่งมันมีดี คำเดียวกันอ่ะ มันเวลามันเขาจะอุทานแบบนี้เวลามันเจออะไรที่มันแบบใช่จริงๆมันจะแบบ fuck yeah มันจะแบบมันอารมณ์นี้เลย fuck yeah แต่อันนี้หยาบที่สุดก็คือถ้าลงมาหน่อยก็ hell yes
อืม
hell yes
อืม
ถ้าแบบสุภาพเลยนะแบบคนไปโบสถ์บ่อยๆก็จะ heck yes heck heck ก็แบบว่าเป็นคำกลางๆหน่อยไม่ hell ไงก็ดูสุภาพหน่อยนึงแต่ถ้าเกิดแรงสุดแต่มันไม่ค่อยมันก็ไม่
อ่า
ฝรั่งใช้บางทีใช้คำว่า fuck มันไม่ใช่หยาบมากยิ่งในอังกฤษมันไม่ได้หยาบมากหรอกอังกฤษมันก็ใช้กันแม่งทุกคนอะจนตั้งแต่คนจนถึงนายกรัฐมนตรีมันใช้กันหมดอะก็ fuck yes
อืม อืม
เข้าใจป่ะมันคือถ้าไม่ใช่อารมณ์นั้นนะคือ no ผมใช้ชีวิตแบบนั้นเลย
อืม
ผมใช้ชีวิตแบบนั้นคุณจะไม่เคยเห็นผมทำอะไร ที่ไม่ได้อยากทำไม่มีทาง
อืม
ไม่มีใครมาบังคับผมได้กูรวยแล้วแล้วตอนที่กูรวยกูก็ไม่ทำเหมือนกัน
อืม
ก็เลยรวยไง
อืม
เพราะทุกอย่างที่ผมทำมันเป็น passion หมดเลยคุณจะไม่มีทางเห็นผมเปิดคอร์สเพราะอยากได้ตังค์ไม่มีผมอยากเปิดคอร์สเพราะผมอยากสอนอันนี้มันเว้ยตอนกูเรียนก็มันตอนกูสอนก็มันแล้วเห็นคนตื่นรู้ก็มัน
อืม
มันกันหมดเลยแล้วทุกคนก็เรียนก็พลังงานดีกันหมดสนุกกันไปหมดเลย
คอร์สละ 19,900 นะคะ
ใช่
สัมผัสที่ 7 กับ Spiritual Leader 1 คอร์ส 19,900 แต่ว่าถ้า 2 คอร์ส 16,900 บาท
อืม
ซึ่ง spiritual leader เนี่ยคุณจะได้วิชาที่คุณก็ทำเงินด้วย ได้ยกระดับจิตวิญญาณด้วยได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วย
อืม
สัมผัสที่ 7 เป็นวิชาที่คุณจะเอาไปลงมือทำ
อืม
ลงมือช่วยเหลือ ลงมือรักษา ลงมือเปลี่ยนชีวิตตัวเอง หน้าตาชีวิตตัวเองด้วยพลังจิตในสัมผัสที่ 7
คุณจะมาขอบคุณผม คุณจะมาใครมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ที่บ้าน
ลง2 คอร์สไปเลย 36,900 คุ้มมาก
ใช่แล้ว คนอื่นเขา
ความสัมพันธ์ในบ้านก็จะดีขึ้น
ใช่คุณสามารถโค้ชผมทำสะกดจิตคนทั้งบ้านเต็มไปหมด
<laughs>
แล้วสะกดจิตลูกด้วยนะใครสะกดจิตลูกให้เรียนเก่งได้ด้วย แล้วคุณในคอร์สเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการนะซึ่งโฮเซ่ซิว่าเป็นคนทำเองนะเขาก็สะกดจิตลูกของเขาเนี่ยหรือว่าทำไงให้ลูกของเขาเรียนเก่งขึ้นนะทำไงให้เขาลูกของเขาเนี่ยเป็นคนที่เชื่อฟังมากขึ้นเป็นคนที่เป็นเด็กดีเป็นคนเด็กน่ารักเขา train ลูกตัวเองเขาสะกดจิตลูกตัวเอง อย่างตลอดเลยผมจะบอกเทคนิคให้แล้วก็จะแล้วผ่านวัตถุด้วยนะเพราะวัตถุนี่มันมี vibration อยู่แล้ว
ค่ะ
วัตถุสิ่งที่เขานอนลูกนอนตรงไหนอ่ะมันมี vibration ของเขาอยู่แล้ว เทคนิคคือไม่บอกหรอกเธอโฮเซ่ซิว่าสามารถที่จะ ใส่พลังงานไปท
วัตถุนั้น
ี่วัตถุที่ลูกเขาใช้ประจำอ่ะแล้วลูกเวลาทุกครั้งที่เขาจะใช้อ่ะ เขาจะไม่บอก <laughs> แต่คุณสามารถสั่งจิตคนรอบตัวได้คนที่คนครอบคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
สั่งได้ทุกเรื่อง
ใช่
สั่งจิตเจ้านาย
ใช่
สั่งจิตลูกน้องสั่งจิตลูกค้า
อืม
สั่งจิตสามีภรรยา สั่งจิตลูก สั่งจิตพ่อแม่
คุณจะสั่งจิตเขาก่อนหรือคุณจะโดนสั่งจิตก็แล้วแต่คือ
ซึ่งมันมีแค่2ทางเท่านั้น
ใช่ เวลาคุณเดินออกไปเกิดมาเกิดตื่นเช้ามาก็โดนอิทธิพลคนอื่นแล้ว ถ้าคุณไม่แต่คนที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเท่านั้นนะครับที่จะเป็นคนที่มีสติตลอดเวลา แล้วก็ตั้งจิตตึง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  คนที่ตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณจะเป็นแบบนั้น คนที่ไม่ตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณก็ถูกคนอื่นสะเด้งกระโดงกระเด้งไปวันๆก็ไม่มีวันๆก็แบบเหมือนเรือไม่มีหางเสือก็ป้องไปกระโดงกระเด้งไปเรื่อยๆ สักวันนึงก็เกิดอุบัติเหตุโป้งก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่าจริงๆในโลกนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุ
ไม่เคยมีความบังเอิญ
ไม่เคยมีความบังเอิญทุกอย่างมันถูกจัดเรียงมาโดยจักรวาลคุณแค่ไม่เห็นที่มาที่ไปของมันเท่านั้นเองคุณแค่ไวเบชั่นไปโยนตรงนั้นปึ้ง ก็โดนแล้วก็ไปเรียกมันว่าอุบัติเหตุแต่ถ้าคุณตื่นรู้คุณจะไม่มีทางมีอุบัติเหตุเลยคุณเก็ตไหม แถมให้ไปข้อหนึ่งตื่นเช้ามานะสั่งการเลยวันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน คุณจะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย เข้าใจป่ะจะไม่มีอุบัติเหตุมาเยือนคุณได้ ถ้าคุณตื่นเช้าทุกครั้งมีสติตั้งสติสั่งการวันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน มันจะเป็นวันที่ดีที่สุดของคุณ เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิตUngrangsee สวัสดีครับ